ายค่าทางด่วนผ่านโบให้ผมได้เพื่อกดให้ทิปในโบ
Okay, okay,
เยี่ยม
okay.
แล้วก็นี่นี่นี่มามาก็ I speak I speak อ่า คุณกดเข้าไปตรงรูปหัวใจสามารถกดให้ทิปได้เลยเจ็ดสิบห้าบาท
Oh, okay,
เยี่ยม
okay. No problem.
อ๋อ